คลิปนี้นะครับ ก่อนจะดำเนินรายการวันนี้นะครับผมต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ ผมดีใจที่สุด นะครับตั้งแต่ ทำคลิปมานะครับต้องบอกว่า คือ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับแต่วันนี้นะครับ เห็นใครได้ดูคลิปเมื่อวานนะครับที่ผมบอกว่าถ้าใครดูขอให้มีโชคร่วมกันนะครับ คุณผู้ชมได้สังเกต ลายใบที่ผมให้ดูไหมครับเมื่อวาน นะครับผมบอกว่านะครับงวด16แล้วก็หวยลาว นะครับก็ให้ซื้อไว้ด้วยนะครับ วันนี้ เดี๋ยวผมจะ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับแต่เดี๋ยวจะให้ดูแล้วกันนะครับไม่ได้มาอวด ไม่ได้อะไรนะครับ ผมตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ขอว่าถ้ามีโชคมีลาภนะครับสิ่งที่ผมอยากจะตั้งใจนะครับไปกราบไหว้ นะครับนั่นก็คือ วัดไอ้ไข่นะครับ ผมอยากจะไปนะครับเพราะผมเป็นคนทางอีสานตอนบนนะครับเดินทางไป อย่างใต้นะฮะค่อนข้างที่จะไกลแล้วก็ใช้ เงินค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่าการที่จะไปใต้นะฮะ จะเป็นค่ารถค่าน้ำมันนะครับค่าต่างๆกินอยู่นะครับ ก็มีโอกาสอยากจะไปเที่ยว นะครับนี่เสียงยังสั่นไม่หายเลยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้จะอยู่ใน iPad ของผมผมจะเปิดให้ดูนะครับ ต้องบอกว่าเป็นเพราะเครื่องรางนำโชคนะครับ ก่อนที่ผมจะมีโชคใหญ่นะครับวันนี้ผมบอกเลยผมพูดตรงๆเลยว่าผมมีโชค ตั้งแต่ ต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยนะครั้งนี้น่าจะเยอะที่สุด นะครับ และก็ซื้อน้อยที่สุดแต่ดันถูกเยอะมากนะครับ ผมต้องพูดอย่างนี้เลยนะครับผมขอพูดเลยนะครับ คลิปนี้ไม่มีการชักชวนเล่นการพนันแต่อย่างใดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับและก็ มีสติในการรับชมนะครับไม่ได้มีการมาชักชวนนะครับแต่นะครับผมมีโชคใหญ่เข้าหาจริงๆนะครับ คืออธิษฐานกับเครื่องรางนะครับที่บูชามานะครับ ต้องบอกว่า ผมได้โชคนะครับทุกคนอีกแล้วครับ ใครไม่เชื่อก็ตามแต่นะครับแต่คลิปนี้ผมจะบอกว่านะครับ ใครที่ยังไม่มีบูชาเครื่องรางและก็ไม้แหย่แย้ นะครับ ถือว่าท่านพลาดมากนะครับ บูชาไปเถอะครับ อะไรที่มันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะครับเสริมอำนาจวาสนาบารมีนะครับปลดหนี้ปลดสินนะครับมีเงินเหลือกินเหลือใช้นะครับ ได้เดินทางออกไปเที่ยวนะครับทำบุญนะครับกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ทั่วประเทศไทยนะครับนี่คือสิ่งที่ผมตั้งใจนะครับอธิษฐานมาตลอดนะครับวันนี้นะครับผมได้มี นะครับทุนทรัพย์นะครับเป็นเงินที่เทวดาโปรดปรานนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบให้ผมนะครับเพื่อจะนำไปนะครับ เดินทางไปกราบไหว้ไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับไปยังภาคใต้นครศรีธรรมราชนะครับใช่ไหมครับถ้าจำไม่ผิดนะครับFC ที่อยู่ทางนั้นนะครับสามารถเข้ามาทักทายพบเจอได้นะครับพรุ่งนี้ผมจะเดินทางแล้วนะครับ คือผมเป็นคนพูดและทำเลยนะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับมาบอกว่าผมถูกหวยอีกแล้วครับ นะฮะ คลิปนี้แล้วแต่นะครับคุณจะเชื่อไม่เชื่อก็ตามแต่ผมจะเปิดให้ดูตอนนี้เลยเนี่ยผมวาง iPad ให้ดูตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูทุกสิ่งทุกอย่างนะครับจะอยู่ในเครื่องนี้ เป็นประวัติศาสตร์ที่ผมซื้อ3ตัว นะครับ หวยลาวออกอะไรครับวันนี้ท่านได้ดูคลิปเมื่อวานไหมครับที่ผมชี้ตัวเลขบนใบ นะครับ902คุณผู้ชมเชื่อไหมครับผมเห็นอย่างนั้นจริงๆใครยังไม่ดูคลิปก่อนหน้านั้นนะรีกลับไปดูได้นะครับ ย้อนกลับไปดูเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับย้อนกลับไปดู ผมตื่นเต้นมากครับ นะครับ อันนี้ไม่ได้มีการชักชวนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดนะครับแต่ ผมถูกหวย เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ วันนี้วันที่24นะครับเวลา สองทุ่มยี่สิบสอง นะครับ หวยนั้นได้ออกแล้วนะครับของวันนี้นะครับให้ดูวันที่ก่อนนะครับนี่นะฮะ วันที่24หวยลาวนะครับ ดูนะครับ ผมตื่นเต้นมากครับตอนนี้ผมศรัทธา สิ่งเหล่านี้จนนำพาให้ผมมีชีวิตที่ดี ทุกวันนี้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานเสี่ยงโชคนะครับต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าดีมากนะครับใครยังไม่มีชุดเครือเขาหลงที่บูชาอัดกรอบนะครับรีบไปบูชานะครับ ของจะมาประมาณอีกอาทิตย์หน้านะครับเข้ามาประมาณสัก30ชุดนะครับใครทันใครได้นะครับบูชาแล้วปังมากนะครับ ไม้แย่ๆก็เหมือนกันครับใครมีต้นใหญ่ๆไว้นะครับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะปล่อยต้นใหญ่ๆผม999นะครับวันนี้มีคนรับไปแล้วนะครับต้นที่บอกหวยผมถูก นะครับ เสียงสั่นเลยนะครับ ดูนะฮะเวลาหวยลาวเวลา สองทุ่มยี่สิบสอง เนี่ยผลได้ผลเสียเดี๋ยวผมให้ดู อ่ะดูแค่นี้นะครับ ดูนะครับ เดิมพัน 1,360 ถูก 7,650 ตัวนี้เดิมพัน 1,800 ถูกมา 170,000นะครับ คุณคิดดูนะฮะ คุณคิดดูนะครับนี่คือ เรื่องที่น่าเหลือเชื่อ นะครับเรื่องที่เหนือธรรมชาติเหนือที่วิทยาศาสตร์ นะครับ ที่คาดไม่ถึงเลยต้องบอกว่านะครับเป็นเพราะดวงล้วนๆเป็นเพราะ นะครับเครื่องรางของขลังนะครับเป็นเพราะ ว่านเทพบุตรหรือไม้แย่ๆนะครับ ผมเชื่อนะครับในสิ่งที่ผมเลี้ยงและศรัทธาในสิ่งเหล่านี้ผมเชื่อนะครับว่าดลบันดาลให้ผมนะครับพบเจอแต่โชคลาภเงินทองหลั่งไหลเข้ามามหาศาลนะครับพบแต่ มิตรสหายที่ดีนะครับเดินทางไปแห่งหนใดก็เจอแต่มิตรที่ดีนะครับนะฮะผมจะเดินทางไปนะครับพรุ่งนี้จะเดินทางไปเดี๋ยวน่าจะพักอยู่สระบุรีก่อนนะครับแล้วก็จะตื่นเช้าก็จะไปลงประจวบนะครับประมาณอีก 2-3 วันนะครับผมจะเดินทางไปนครศรีธรรมราชไปกราบ นะครับไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับนะฮะก็ไปพบเจอกับผมได้ที่นู่นนะครับนะฮะใครอยากจะไปพูดคุยนะครับไปถ่ายรูปนะครับบางคนยังไม่เคยเห็นตัวจริงผมหรอกนะฮะนะครับผมก็ไม่เคยอยากที่จะเปิดเผยตัวเองนะฮะเพราะว่านะครับไปย้อนดูคลิปเก่าๆผมเองแล้วกันนะครับผมเป็นคนไม่เปิดเผย นะครับ ใครอยากบูชานะครับ ของที่ให้โชค นะครับอย่างนี้นะครับ แค่นะครับ999นะครับอาจจะเปลี่ยนชีวิตของคุณนั้นให้ดีขึ้นทันตาเห็นนะครับอย่างผมวันนี้นะครับแค่อธิษฐานขอนะครับในใจนะครับ อาจจะด้วย บุญบารมีที่ผมได้ทำมานะครับได้มอบสิ่งดีๆให้แก่ FC ทุกท่านนะครับบางคนได้ไปก็ปลดหนี้ปลดสินนะครับถูกหวยรวยเบอร์นะครับมีโชคเข้าหาตลอดนะครับมีแต่คนทักเข้ามาขอบคุณผมนะครับในแต่ละวันนะครับคนที่ชอบเสี่ยงโชคนะครับผมเนี่ยดีใจมากนะครับต้องบอกว่าอย่างนี้เลยดีใจนะครับปลื้มใจแทน FC นะครับที่บูชาไปแล้วมีแต่สิ่งดีๆเข้าหานะครับมีโชคลาภเข้าหานะครับ ทำการใดก็ประสบความสำเร็จนะครับอย่าลืมนะครับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครอย่าลืมบูชานะครับเครื่องราง299เนี่ยจะมาประมาณสักอีกอาทิตย์หน้านะครับ นะฮะไม่รู้ว่าจะเข้าวันไหนนะครับแต่ นะครับพระอาจารย์ท่านทำอยู่นะครับนะฮะผมจองไว้นะครับ30ชุดน่าจะได้ ครบหรืออาจจะน้อยกว่านั้นนะครับนะฮะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับหลับฝันดี นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนะครับนอนตื่นให้ได้เงินแสนนะครับขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆตลอดทั้งปีนะครับขอให้คนที่บูชาว่านไปนะครับมีโชคลาภเข้าหานะครับบูชาเครื่องรางไปนะครับขอให้ค้าขายรวยร้อยล้านพันล้านนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมแทนคุณว่านไทยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ